S คือ low V คือกลาง
ครับผม
เอส แอล คือตัวท็อป
ล้อแม็กแบบนี้
ไรเดอร์เขียนว่า
nissan แบบนี้ ภายใน
พี่ซื้อรถราคาประหยัดครึ่งหนึ่งได้มันได้nissan โฉมปัจจุบันอะ
นี่ฮะโฉมปัจจุบันนะคันนี้ขึ้นไปป้ายแดงก็ได้โฉมนี้เลยนะ คันนี้ยัง
ต้นมาประหยัดครึ่งหนึ่งมา
คันนี้แต่ประหยัดครึ่งนึงนะ
นาวาร่าแคป สองจุดห้า เอส แอล รถปี หกสี่ เลขหมายวิ่ง เก้าหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ประหยัดครึ่งหนึ่ง
ประหยัดครึ่งนึง
วางนะครับ สามหมื่นเก้าพัน เดือนละ ห้าพันห้าร้อย คุณได้ขี่รถ เอ็น พี สามร้อย โฉมหนึ่งกับป้ายแดง
นี่นี่
อยากซื้อใหม่ไปได้เลยครับ
ครับผม
หกแสนแปดหมื่น
ฮะ
คุณจัดประหยัดครึ่งหนึ่งมาคันนี้เลยเอางี้ต้นวาง สามหมื่นเก้าพัน นะเดือนละ ห้าพัน กับ ห้าร้อยแปดสิบสี่
โอ้โห
งวด ถ้าวาง สามหมื่นเก้าพัน นะครับเดือนละ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง งวด
ราคาเท่านี้ผ่อนเท่านี้นะฮะป้ายแดงพี่ดู
รถปีหกสี่
คันนี้รถปีหกสี่พี่ไปหารถ
รถสามปีกว่าตัวเอง
โฉมเดียวกับป้ายแดงราคานี้พี่หาไม่ได้
ไม่เก่านะ
ไม่เก่า
ไม่เก่าไม่เก่าโฉมใหม่ล่าสุดละ
สามแปดเจ็ดอย่าลืมแคปหน้าจอนะ
สามแสนห้าหมื่น
โอ้โหหาค่ายไหนนะไม่มีให้นะ
ยางใหม่สี่เส้นเพิ่งเปลี่ยน
ยางใหม่
บันไดข้างมีครบแคปเปิดได้ไฟฟ้าทุกอย่างมีจอมีกล้อง
นี่ฮะ นี่
กระจกหลังมีแล้วตัว เอส แอล
โอ้โห เอส แอล ตัวท็อป บันไดหลังมีสามแสนห้าเท่านั้น
สามแสนห้า โฉมปัจจุบัน